รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ยินดีต้อนรับทุกคนกลับมาสู่รายการ Worldwide Science วิทยาศาสตร์ง่ายๆ แค่ปลายนิ้วครับ ย้อนกลับไปนะครับตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ ตั้งแต่มีมนุษยชาติมา พวกเราทุกคนนะครับตั้งคำถามเกี่ยวกับธรรมชาติมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเราเกิดมาได้ยังไงนะครับ เราอยู่ที่ไหน โลกคืออะไรทำไมถึงมีดวงอาทิตย์นะครับและดวงจันทร์นะครับขึ้นและตกในทุกๆวันครับคำถามเหล่านี้นะครับก็ถูกแก้ปัญหา แล้วก็พยายามอธิบายให้ได้ บางปัญหานั้นถูกอธิบายได้เรียบร้อยแล้ว แต่บางปัญหานั้นก็ยังไม่สามารถอธิบายได้จนถึงทุกวันนี้คำถามที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่ทุกวันนี้เนี่ยเรายังหาคำตอบไม่ได้ก็คือ อะไรครับคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ ถ้าเราเคลื่อนที่ออกไปนอกโลกนะครับ จะเจอกับอวกาศครับ และอวกาศนี้นะครับก็จะเป็นนะฮะพื้นที่ที่กว้างใหญ่ไพศาล มีดาวฤกษ์อยู่มากมาย ถ้าเกิดเราเดินทางต่อไปต่อไปต่อไปเรื่อยๆ เราจะไปสิ้นสุดตรงไหนคำถามนี้ยังไม่มีคำตอบครับ รวมถึงอีกคำถามหนึ่งซึ่งก็คือ แล้วอะไรล่ะครับ คือสิ่งที่มีขนาดเล็กที่สุดครับ แน่นอนครับทุกวันนี้เนี่ยเรามีกฎและก็ทฤษฎีมากมายนะครับที่พยายามจะหาคำตอบเหล่านี้ แต่ว่าก็ยังไปไม่ถึงจุดสุดท้ายของคำตอบครับ บุคคลท่านแรกนะครับที่เราจะรู้จักกันก็คือดิโมเคตุสครับเขานะครับเป็นนักปราชญ์นักปรัชญาในสมัยก่อนนะครับ ก็พยายามขบคิดปัญหานี้ครับว่าอะไรคือสิ่งที่เล็กที่สุดครับ ก็เลยตั้งคำถามขึ้นมาว่าถ้าเราเอาก้อนหินก้อนหนึ่งครับมาทุบให้ละเอียดครับ อ่าแตกเป็นผงๆเลย เราก็ไม่หยุดครับ เราแตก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 ก้อนหินทุบเข้าไป จนแตกจนไม่สามารถที่จะแตกต่อได้อีกแล้วนะครับ เริ่มต้นจากก้อนหินก้อนใหญ่ ถูกทุบจนกลายเป็นก้อนหินก้อนเล็ก แล้วก็แตกละเอียดกลายเป็นผง นี่ก็คือความคิดนะครับในจินตนาการของเขาว่าถ้าเกิดเราทำอย่างนี้ได้ สิ่งที่เล็กที่สุดก็คือสิ่งที่เราไม่สามารถทุบให้แตกออกได้อีกต่อไป ถูกต้องไหมครับเป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะครับ ก็คือสิ่งที่เล็กที่สุดก็คือสิ่งที่ไม่สามารถแบ่งแยกต่อไปอีกได้นะครับ เราเรียกสิ่งสิ่งนั้นว่าอะตอมนะครับ ทุกวันนี้นะครับนักวิทยาศาสตร์ก็ทราบแล้วว่าสิ่งที่เล็กที่สุดที่เรียกว่าอะตอมนั้นก็ยังสามารถแบ่งแยกต่อออกไปได้อีกนะครับ โดยภายในอะตอมนั้นจะประกอบด้วยอนุภาคมูลฐาน สาม อย่างด้วยกันครับ ก็คือมีโปรตอนครับ มีนิวตรอนครับและอีกตัวหนึ่งก็คืออิเล็กตรอนนั่นเองครับอนุภาคมูลฐานสามตัวนี้จะนำมาประกอบกันนะครับในจำนวนที่แตกต่างกันก็จะเกิดเป็นอะตอมของธาตุที่แตกต่างกันนะครับในอะตอมจะต้องมีอนุภาคมูลฐานสามชนิดนี้เพียงแต่ว่าสามชนิดนี้ไม่ได้อยู่ด้วยกันทั้งหมดครับจะมีสองตัวที่อยู่ด้วยกันนะครับภายในตรงกลางของอะตอมซึ่งเราเรียกว่านิวเคลียสครับภายในนิวเคลียสจะมีอนุภาคที่เรียกว่าโปรตอนและก็นิวตรอนนะครับอยู่รวมกัน เรียกว่านิวเคลียสครับและจะมีอิเล็กตรอนนะครับซึ่งเป็นประจุไฟฟ้าลบนะครับถูกโปรตอนซึ่งเป็นประจุไฟฟ้าบวกดึงเอาไว้ด้วยแรงที่เรียกว่าแรงไฟฟ้าครับแรงไฟฟ้านั้นจะทำให้อิเล็กตรอนเคลื่อนที่รอบๆนิวเคลียสครับและนี่ก็คือภาพนะครับของ อะตอมนั่นเองครับถ้ามีคนถามเราว่าอะตอมกับนิวเคลียสสิ่งไหนเล็กกว่าต้องตอบว่านิวเคลียสครับเพราะนิวเคลียสนั้นเป็นองค์ประกอบของอะตอมนั่นเองมาลองดูหน้าตาของอะตอมของธาตุแต่ละชนิดกันเลยนะครับตัวอย่างแรกเลยครับก็คือไฮโดรเจนครับ ไฮโดรเจนของพวกเรานะครับประกอบไปด้วยโปรตอนหนึ่งตัวครับอยู่ตรงกลางนะครับเรียกว่าเป็นนิวเคลียสเลยและมีอิเล็กตรอนอีกหนึ่งตัววิ่งโคจรอยู่รอบๆเพราะวิธีการสร้างไฮโดรเจนไม่ได้ยากเลยครับมีโปรตอนหนึ่งตัวและก็มีอิเล็กตรอนอีกหนึ่งตัวตามรูปนี้เลยใช่ไหมครับ อ่านะครับแต่ว่าไฮโดรเจนนะครับก็ไม่ได้มีเพียงแค่รูปแบบเดียวครับไฮโดรเจนอีกรูปแบบหนึ่งก็คือในนิวเคลียสจะมีโปรตอนหนึ่งตัวเหมือนกับไฮโดรเจนตัวเมื่อกี้แต่ว่าถ้าเกิดเราเติมนิวตรอนเข้าไปอีกหนึ่งตัวนะครับในนิวเคลียสตอนนี้นิวเคลียสของธาตุชนิดนี้นะครับก็จะมีชื่อเรียกแบบพิเศษว่าดิวเทอรอนเพราะฉะนั้นเมื่อเรามี การใส่โปรตอนและการใส่นิวตรอนเพิ่มเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้นะครับเกิดธาตุใหม่ๆขึ้นมาเยอะแยะมากมายตัวอย่างเช่นฮีเลียมครับฮีเลียมเรามีสัญลักษณ์นิวเคลียร์ก็คือ เอช อี ข้างบนนะครับเรียกว่าเลขมวลเป็นเลขสี่ครับ ข้างล่างคือเลขอะตอมนะครับเป็นเลขสอง สัญลักษณ์นิวเคลียสนะครับเราจะใช้ในการระบุนะครับลักษณะของอะตอมของธาตุนั่นเองครับว่าจะมีรูปร่างหน้าตาประมาณไหน เอช อี สี่สิบสอง หมายความว่าภายในนิวเคลียสของฮีเลียมนั้นมีโปรตอนอยู่สองตัวครับ แล้วข้างบนเลขสี่นั้นหมายความว่ามีจำนวนโปรตอนกับนิวตรอนรวมแล้วเป็นสี่ตัวมาลองคิดกันดูสักนิดหนึ่งนะครับถ้าเรามีโปรตอนอยู่สองตัวและเรามีโปรตอนกับนิวตรอนรวมแล้วสี่ตัว นั่นหมายความว่าในนิวเคลียสของฮีเลียมจะมีนิวตรอนอยู่เอาสี่ไปลบเลขสองใช่ไหมครับเมื่อเอาสี่ลบสองแล้วแปลว่ามีนิวตรอนอยู่สองตัวนั่นเองครับดังนั้นมาลองดูนิวเคลียสของฮีเลียมกันเลยครับนิวเคลียสของฮีเลียมครับประกอบไปด้วยโปรตอนสองตัวครับ อ่านิวตรอนอีกสองตัวครับผม และตอนนี้เราได้นิวเคลียสของฮีเลียมมาแล้วแต่นี่ไม่ใช่อะตอมครับอะตอมจะต้องมีอิเล็กตรอนนะครับซึ่งจะมีจำนวนเท่ากับโปรตอนดังนั้นนะครับตอนนี้เรามีโปรตอนอยู่สองใช่ไหมเราต้องมีอิเล็กตรอนอีกสองครับไปโคจรรอบๆอ่าโอเคครับเพราะนี่ก็คือหน้าตานะครับของอะตอมของฮีเลียมตรงกลางจะเรียกว่านิวเคลียสของฮีเลียมครับหลังจากนี้นะครับแสดงว่าถ้าเกิดพวกเราทราบสัญลักษณ์นิวเคลียสนะครับเช่นสัญลักษณ์นิวเคลียสของคาร์บอนครับ C ด้านบนนะครับเลขบนเป็นเลขสิบสองครับและด้านล่างเป็นเลขหกครับนั่นหมายความว่ามีโปรตอนอยู่หกตัวนั่นเองนะครับและก็มี นิวตรอนอยู่อ่าไม่ใช่สิบสองนะครับนิวตรอนต้องเอาจำนวนนะครับสิบสองนี้ไปลบหกก่อนนะครับนั้นสิบสองลบหกก็ได้เลขหกนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถวาดหน้าตาของนิวเคลียสของคาร์บอนได้แล้วก็ทราบด้วยว่าจะมีนะครับอิเล็กตรอนอีกหกตัวนะครับมาโคจรรอบๆทีนี้นะครับหลังจากที่เรารู้จักอะตอมมาแล้วอะตอมเนี่ยจะสามารถมาสร้างพันธะต่างๆต่อกันได้เหมือนกับตัวต่อครับของเล่นของเราเรามีตัวต่อสองชิ้นเราจับมาต่อกันได้เป็นรูปทรงต่างๆอะตอมก็เช่นเดียวกันครับเมื่อเรานำอะตอมของไฮโดรเจนมาสองอะตอมครับ และอะตอมของออกซิเจนมาหนึ่งอะตอมครับ เมื่อนำมาประกอบร่างกันเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้โมเลกุลครับของสิ่งที่เรียกว่าน้ำนั่นเองครับสัญลักษณ์ของน้ำก็คือ เอช ทู โอ เอช ทู โอ หมายความว่ามีไฮโดรเจนอยู่สองอะตอมและมีออกซิเจนอยู่หนึ่งอะตอมมาต่อกันเข้าเป็นโมเลกุลนะครับทีนี้เรามาดูนิดนึงนะครับว่าในธรรมชาติเนี่ยธาตุบางธาตุเนี่ยไม่สามารถอยู่เดี่ยวๆได้ตัวอย่างเช่นถ้าเราพูดคำว่าก๊าซไฮโดรเจนครับก๊าซไฮโดรเจนจะต้องเป็นไฮโดรเจนสองตัวมาประกอบกันก๊าซออกซิเจนเช่นเดียวกันครับต้องเป็นออกซิเจนมาประกอบกันนะครับและไนโตรเจนก็เป็นไนโตรเจนสองอะตอมมาประกอบกันเป็นโมเลกุลนะครับแบบนี้เรายังคงเรียกว่าธาตุอยู่ครับแต่ถ้าเกิดเราสร้างน้ำขึ้นมานะครับซึ่งน้ำเนี่ยประกอบมาจากอะไรเอ่ยอ่าประกอบมาจากไฮโดรเจนและออกซิเจนมีธาตุมากกว่าหนึ่งชนิดแบบนี้เราจะเรียกว่าสารประกอบครับ ดังนั้นนะครับคาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนมอนอกไซด์นะครับหรือว่าสารต่างๆรอบตัวเรานั้นประกอบมาจากอะตอมมากกว่าหนึ่งชนิดรวมกันเป็นโมเลกุลเราจะเรียกว่าสารประกอบครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราเริ่มเห็นภาพแล้วนะครับว่าสารที่อยู่รอบตัวเรานั้นนะครับแท้จริงแล้วนะครับยังสามารถถูกแบ่งย่อยๆออกไปได้อีกมากมายนะครับหลังจากนี้นะครับเราจะมาศึกษากันต่อเมื่อเราเข้าใจเรื่องของสารประกอบแล้วจะมาโฟกัสกันว่าสารประกอบแต่ละอย่างนั้นมีคุณสมบัติที่แตกต่างอย่างไรกันบ้างครับ พบกันใหม่คราวหน้ากับรายการ Worldwide Science วิทยาศาสตร์ง่ายๆแค่ปลายนิ้วสวัสดีครับ